เพื่อนๆอยากได้ตัวบำเหน็จชราภาพเนาะ ประมาณ 500,000 บาทเนาะ 499,824 บาทเนาะเป็นบำเหน็จประกันสังคมเนาะประจำปีพุทธศักราช 2500 เท่าไหร่เจ้าคะ68เจ้าค่ะเยอะไหมเจ้าคะ ใครเข้ามาแล้วช่วยเคาะจงเคาะใจเนาะเอ๊ะมันเป็นไปได้หรือเปล่า นะวันนี้เราคุยกันเรื่องของการรับบำเหน็จชราภาพเลยทั้งหมดวิธีการคิดเนาะการคิดคำนวณบำเหน็จชราภาพจริงๆแล้วเนาะเขาคิดตามที่เราสะสม เนาะตัวบำเหน็จชราภาพเนี่ยจะประกอบไปด้วยเนาะ1ก็คือ คนที่ส่งมา1งวดนะถึง11งวดนะได้เฉพาะส่วนของตัวเองนะ12เป็นต้นไปได้ส่วนของตัวเองนะบวกของส่วนของนายจ้าง นะอย่างเช่นนะ1ถึง11เนาะมันจะสะสมเดือนละ450เนาะ 3% นะถ้าเป็น12เป็นต้นไปนะ12ก็จะได้ของส่วนของตัวเอง450นายจ้าง450เดือนหนึ่งตก900นะ12 9เป็น108เนาะ10,000นะ800บาทนะถ้าคุณฝากเอาไว้ปีหนึ่งจ่ายดอกเบี้ยมา 3% นะเจ้าค่ะนะได้300นะเจ้าค่ะ ตอนนี้ หลักการคิดเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยคิดง่ายๆเราฐานเงินเดือน 15,000 นะลองกดตามได้เลยนะฐานเงินเดือน 15,000 นะคุณเอา 15,000 ไปคูณ6ได้900 900ไปคูณเนาะ12 12คืออะไรครับปีละ12ตอนนี้มีคนฝากทั้งหมดทั้งมวลอยู่กับประกันสังคมเนี่ยอยู่ที่ ประมาณเนาะ26ปีเต็มๆนะที่มีตัวชราภาพเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเท่ากับเนาะ900คูณ12คูณด้วย26เนาะตกประมาณ 280,000 280,000 จ่ายดอกเบี้ยปีละ 3% เหนาะๆเนาะ เฉลี่ยมากกว่านั้นด้วย นะที่ผ่านมาเฉลี่ยมากกว่านั้นเพราะงั้นเนี่ยก็คูณด้วยเนาะปีละ 3% เนาะตอนนี้26ปีเอา26คูณด้วย3ได้ 78% นะ 78% นะไปวิธีการคูณก็คือเอาตะกี้280,000 กว่าๆนะไปคูณด้วยเนาะ 1.78 ได้ 499,824 เจ้าค่ะ <laughs> ไม่ได้โม้นะไม่ได้โม้ถามว่าใครได้นะครับไม่มีใครได้เลยตรงนี้นะสำหรับคนที่นะส่งเกิน179เดือน นะ 499,824 เอ๊ะมาที่ตรงนี้เอ๊ะ
อย่างนั้นก็ไม่มีคนได้สินะ
แล้วใครล่ะจะได้เนาะคนที่จะได้ก็นะถ้าเกิน179เดือน180 81 190นะ200นะต้องเป็นผู้ประกันตนเข้าสิทธิทุพพลภาพก็จะได้เงิน 400,000 ตรงนี้นะ ได้เงิน 400,000 ตรงนี้ และได้ทุพพลภาพเดือนละอีกนะครับ 7,500 นะโอ้โหคุณจะรวยเลยนะรวยจากประกันสังคมเลยนะเข้าสิทธิทุพพลภาพ นะได้เงินเดือนนะ 7,200 ทุกเดือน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 ตราบใดที่ยังไม่มีคนไปแจ้งมรณกรรมของคุณ จะได้ทุกเดือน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 เลยเนาะนะเสียชีวิตได้
นะแล้วก็เสียชีวิต
499,000 นะ824นะบวกกับค่าทำศพอีกเท่าไหร่ครับ 50,000 บาทเนาะขอไปนะส่งเคราะห์การเสียชีวิตเนาะมาตรา
33
90,000 บาทนะส่งมา26 ปีนะรวมแล้วเป็นเท่าไหร่ครับ 500,000 เนาะตีไป 500,000 500,000 บวกกับ 50,000 นะเป็น 550,000 นะบวกกับอีก 90,000 นะ แล้วก็กลายเป็น 640,000 เจ้าค่ะ <laughs> นะใครก็ตามเนาะสิทธิ์พี่นะสิทธิ์พี่หรือเปล่าพี่ไม่รู้นะตอนนี้เนี่ยคนที่ส่งมา312 เดือนนะพี่หมอส่งไป304 เดือนแล้วเจ้าค่ะ เสียชีวิตเนาะเงินเดือนไม่เคยต่ำกว่า 15,000 คุณจะได้ประมาณ 640,000 นะเจ้าค่ะ <laughs> นะอ่ะนะประมาณนี้นะเจ้าค่ะเดี๋ยวอธิบายด้วยตัวบอร์ดเนาะจะได้เข้าใจขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะอย่างที่บอกเนาะใครจะได้บำเหน็จ 500,000 ตรงนี้นะ คนที่เข้าสิทธิทุพพลภาพคนที่เสียชีวิตและก็ คนที่ร่วมกันเนาะออกมาแก้กฎหมายเนาะคนที่ไม่แก้ได้ด้วย <chuckles>